ZTV.
BMW ประเทศไทยจัดกิจกรรม BMW Track Day 2020 เพื่อร่วมสัมผัสประสบการณ์ความเร้าใจครั้งใหม่ ณ สนามแข่งรถปทุมธานีสปีดเวย์ จังหวัดปทุมธานี กับรถยนต์สมรรถนะสูงประกอบด้วย 3 สายพันธุ์ M อันทรงพลัง คือ BMW M4 Competition BMW M4 CS Coupe และ BMW M5 ปิดท้ายด้วยสุดยอดยนตรกรรมสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคต BMW i8 Roadster การทดสอบจัดในสนามแข่งเพื่อให้ได้รับรู้ถึงความแตกต่างของแต่ละคัน และความสามารถของระบบทุกฟีเจอร์ ในด้านความปลอดภัยต่างๆ ของระบบขับเคลื่อน และเครื่องยนต์อันทรงพลังของรถยนต์ BMW ตระกูล M ทั้งระบบช่วงล่าง ระบบควบคุมเสถียรภาพการขับขี่ และระบบเฟืองท้าย ได้ทดสอบรถยนต์ด้วยการขับขี่หลากหลาย เพื่อเปรียบเทียบสมรรถนะที่แตกต่างกันของ 3 รุ่น ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่ง การควบคุม หรือการขับขี่ขณะเข้าโค้ง กิจกรรม BMW Track Day 2020 กับ 4 ยนตรกรรมสมรรถนะสูงที่พกพาความดุดัน และประสิทธิภาพเหนือระดับสไตล์สปอร์ต เสริมด้วยฟังก์ชันและเทคโนโลยีการขับขี่ที่ดีที่สุดในทุกสภาวะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้เทคนิคมากมาย แฟนคลับ BMW อย่ารอช้าไปสัมผัสตัวจริงกันได้เลยจ้า